เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ในช่วงที่เรากำลังทำคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับการเดินหน้าของแต่ละทีมค่ะ แอดมินเอเนี่ยก็จะกลายร่างเป็น จี เอ็ม บ้าง เป็นเจ้าของทีมนู่นทีมนี้บ้างค่ะ เราก็สอดแทรกไปตลอดนะคะ เกี่ยวกับผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยค่ะที่แต่ละทีมเนี่ยน่าจะทำการ draft มาค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราจะนำเสนอ ห้า สิ่งที่ทุกคนต้องจับตามองในการ draft ที่ถึงนี้ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หรือวันที่ สิบเก้า เช้าตามเวลาของบ้านเราค่ะ
เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกที่น่าจับตามองในการ draft ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับ นั่นก็คือสถานการณ์ของผู้เล่นนะครับ ที่น่าจะเป็น draft อันดับหนึ่งของปีนี้ครับคำตอบคือยังคงเป็น สาม คนเดิมครับ นั่นคือ
ค่ะ
lamelo ball แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด และก็เจมส์ไวส์แมนครับ สาม คนนี้เนี่ยครับน่าจะเป็นผู้เล่นที่คว้า draft อันดับหนึ่งไปครองในปีที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับสำหรับสิทธิ์
อืม
draft อันดับหนึ่งปีนี้เนี่ยนะครับนั่นคือ
ค่ะ
Minnesota Timberwolves ครับ ตามข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับทีมของพวกเขาเนี่ยออกมาประกาศครับเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมเทรดสิทธิ์
อืม
draft อันดับหนึ่งอันนี้เนี่ยกับทีมไหนก็ตามครับที่สามารถให้ผู้เล่นที่แบบเข้ามาปุ๊บเนี่ยสามารถช่วยคาร์ลแอนโทนีทาวแล้วก็ช่วยดีแอนเจโลรัสเซลเล่นได้
อืม ค่ะ
เพื่อจะไปได้ถึงเพลย์ออฟไปถึงรอบลึกๆ ไปจนถึงแชมป์ให้ได้เนี่ยถ้าเกิดมีผู้เล่นแบบนั้นเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเทรดสิทธิ์ draft อันดับหนึ่งอันนี้ครับซึ่งมองดูแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นผู้เล่นที่แบบเป็นระดับ top top เป็นระดับ
อืม
all star อย่างน้อยเนี่ยนะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดแต่ละทีมเนี่ยที่จะปล่อยออกไป เพราะว่า draft ปีนี้เนี่ยก็ไม่ได้ประกอบไปด้วยผู้เล่นที่แบบโอ้โหเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงวงการได้เลยอะไรขนาดนั้น
อืม อืม
แต่ถ้าสมมุตินะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Minnesota Timberwolves เนี่ยตัดสินใจทำการ draft ของตัวเองเนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าพวกเขาน่าจะเอา
ค่ะ
lamelo ball ไม่ก็แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับสองคนนี้เนี่ยน่าจะเป็น สอง คนที่ทางทีม Minnesota Timberwolves เลือกครับ
ค่ะเราไปต่อกันที่เรื่องที่สองที่น่าจับตามองค่ะ ถ้าสมมุติว่า Golden State Warriors เขาตัดสินใจทำการ draft ไม่ทำการเทรดสิทธิ์การ draft ใดๆของเขาเนี่ยเขาจะเลือกใครดีคะ
สำหรับ Golden State Warriors ในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยนะเหมือนเป็นฤดูกาลที่แบบหัวเลี้ยวหัวต่อมากๆ
ค่ะ อืม
งานของพวกเขาในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยหนักแล้วก็ใหญ่หลวงมากๆครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้กับ แอล เอ Lakers แอล เอ Clippers Denver Nuggets โอ้โหเรียกว่าเก๋าๆเก่งๆ ทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับมันไม่ใช่งานง่ายของ
อืม
Golden State Warriors เลยดังนั้นเนี่ยขอเวลาอีกนิดนึงครับพวกเราเนี่ยจะทำการบ้านแล้วก็จะทำก้าวต่อไปของ
ค่ะ
Golden State Warriors ว่าเขาจะทำยังไง แต่เชื่อว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนครับ เพราะว่าผู้เล่นที่มีอยู่ในทีมตอนนี้เนี่ยมองกันตรงๆ พูดกันตรงๆเนี่ยก็ยังคงคิดว่าน่าจะยังสู้
อืม
แอล เอ Lakers ไม่ไหวครับ รวมไปถึง แอล เอ Clippers ด้วยเนี่ยนะครับ ดังนั้นรออีกนิดนึงครับ เชื่อว่ามีการปรับแน่นอนโดยเฉพาะทัพสำรองเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโหทัพสำรองเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนจุดหนึ่งของ Golden State Warrior เลยครับ แต่ตอนนี้มาตอบคำถามของแอดมินตูนก่อนนะครับว่าถ้าสมมติว่า Golden State Warrior เนี่ยตัดสินใจที่จะทำการ draft อันดับ สอง ของพวกเขาเนี่ยเขาจะเลือกใคร ส่วนตัวก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าอันดับหนึ่งอย่าง Timberwolves เนี่ยเขาตัดสินใจเลือก
อือฮึ
lamelo Ball หรือว่า Anthony Edwards เนี่ย Golden State Warriors ที่อยู่ในอันดับสองเนี่ยก็น่าจะเลือกเจมส์ไวส์แมนแน่นอนครับ เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะเลือก lamelo Ball เลย ตรงนี้มารอติดตามชมกันครับ
ในขณะที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองแต่กลุ่มที่มีชื่อนะคะ ทีนี้เราไปดูกลุ่มที่เป็นม้านอกสายตากันบ้างค่ะ
สำหรับผู้เล่นกลุ่มนี้นะครับถือว่าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ได้รับความสนใจในระดับหนึ่งเลยครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นม้านอกสายตาแต่น่าสนใจครับคนแรกที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยคุ้นหูนิดนึงครับนั่นคือยูโดกาอาซูบุยกิครับขออภัยนะครับถ้าเกิดอ่านชื่อเขาผิดยูโดกาอาซูบุยกิครับคนนี้คือเซนเตอร์จากมหาวิทยาลัยเท็กซัสครับเขาเป็นชาวไนจีเรีย
อืม ค่ะ
มีความสูงระดับหกฟุตสิบเอ็ด หรือประมาณ เจ็ด ฟุตเนี่ยนะครับสองเมตรสิบ สองเมตรสิบสาม ประมาณนี้ครับสไตล์การเล่นของเซนเตอร์คนนี้นะครับทำให้พวกเราเนี่ยย้อนกลับไปนึกถึงสมัยเซนเตอร์ที่แบบยุค เก้าสิบ เด่นๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ขอวงในหมุนลงหมุนใต้แป้นยัดห่วงต่างๆเนี่ย
ค่ะ
rebound ช่วยเกมรับนี่คือสิ่งที่อาซูบุยกี้คนนี้เนี่ยสามารถทำให้กับทีมได้อย่างดีเลยครับแต่ปัญหาของเขาคืออะไรปัญหาของเขาคือเขายิงระยะกลางก็ไม่ได้เลี้ยงบอลก็ไม่คล่องส่งบอลให้เพื่อนก็ไม่ได้พูดง่ายๆคือการเข้าไปปักขอบอลใต้แป้นเลยซึ่งมันเป็นปัญหาของเซนเตอร์ในยุคปัจจุบันครับพูดง่ายๆเนี่ยครับคือการเก็บแต้มใต้แป้น
อืม
pure ๆเลยครับ
ค่ะ
field goal ของเขาเนี่ยครับคือระดับ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของบาสมหาวิทยาลัย เอ็น ซี ดับเบิลยู เอ เนี่ยนะครับถือว่ามากจริงครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือพูดง่ายคือหมุนเข้าไป
เออ
ยัดห่วงตีแป้นโพสต์วงในฮุกนิ่มๆนี่คือสิ่งที่อาซูบุยกี้เขาทำครับแต่ตอนนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าไอการเล่นสไตล์ของบาสยุค
อืม
เก้าสิบ เนี่ยเซนเตอร์รับแบบนี้เนี่ย
อืม
มันไม่ค่อยมีเสน่ห์ครับบาส เอ็น บี เอ ปัจจุบันเนี่ยต้องการเซนเตอร์ที่สามารถแบบเลี้ยงก็ได้ยิงสามก็ได้ยิงระยะกลางก็ได้
ค่ะ
ส่งให้เพื่อนก็เป็นอย่างนิโคลาโยคิชโจเอมบีดคาร์ลแอนโทนีทาวส์แบบนี้เนี่ยแหละครับสามคนนี้คือแบบเซนเตอร์ยุคใหม่ต้องทำให้ได้แบบนี้ในขณะที่อาซูบุยกี้เนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้ขนาดนี้แต่เพื่อนๆลองมองดูนะครับยกตัวอย่างง่ายๆอย่างโบบานมายาโนวิชเนี่ยเราเห็นเขาก็สามารถทำแต้มได้นะครับในบาสยุคปัจจุบันเนี่ยอย่างในเพลย์ออฟเนี่ยก็ยังสามารถสร้างปัญหาให้กับ แอล เอ Clippers ได้ในหลายๆ play ครับไม่ว่าจะเป็นการ rebound เกมบุกไม่ว่าจะเป็นการพอเข้าไปปักวงในแน่นๆเนี่ยยังไงคนตัวใหญ่ก็ได้เปรียบครับ
อืม
นี่คือสิ่งที่คิดว่านะครับในการ draft ที่จะถึงนี้เนี่ยเขาก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งครับที่สมมติว่าไม่มีใครจะเลือกแล้วก็เอาเซนเตอร์คนนี้เนี่ยเข้ามาเสริมทีมและก็หาจังหวะหาโอกาสใช้งานเขาให้เป็นประโยชน์ครับนี่ก็น่าสนใจครับ
ค่ะ ยกตัวอย่างอีกคนนึงนะคะ มาลาคายฟลินค่ะ point guard จากซานดิเอโกสเตทนะคะ คนนี้อาจจะไม่ได้รับความสนใจจากแมวมองมากเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะเข้ามาสร้างชื่อเสียงได้นะคะ ด้วยความสามารถในการยิง สาม คะแนนระดับ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งความสามารถแบบนี้นะคะ เป็นความต้องการของลีกในยุคปัจจุบันมากๆค่ะ
ใช่ครับ
รวมถึงการสร้าง play ให้กับเพื่อนค่ะ แถมมีการ turnover ที่ต่ำด้วย แม้ว่ารูปร่างของเขาเนี่ยจะเล็กไปหน่อยนะคะ ประมาณ หก ฟุตหนึ่งหรือ หนึ่งร้ ร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ก็ประมาณเดวอนเต้แกรมนะคะ หรือว่าจะเป็นเคมบาวอลเกอร์ค่ะ แต่เขาก็ไม่ได้มีความเร็วที่โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะ หากทีมเนี่ยไม่ได้มองผู้เล่นที่จะเข้ามาเป็นตัวจริงตัวหลัก ต้องการผู้เล่นเข้ามาเสริมในแต่ละเกมเนี่ยประมาณ สิบ นาทีหรือ สิบห้า นาที ในช่วงตอนต้นอาชีพแบบนี้นะคะ คนนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจค่ะ ถือว่ามีความสามารถในการยิงนะคะ ในการเล่น pick and roll ค่ะ พอเคาะมาแล้วก็ยิงเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียว
ทีนี้ครับเราไปต่อที่เรื่องต่อไปครับสำหรับการ draft ในแต่ละปีทุกๆ ปีเนี่ยเพื่อนๆจะได้ยินคำว่า trade up บ้าง trade down บ้าง
อื ม
ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ trade up ก่อนครับคำว่า trade up คืออะไรคำว่า trade up หมายความว่า สมมุติว่าสิทธิ์ draft ของตัวเองเนี่ย
อือฮึ
อยู่ในอันดับสักอันดับ สิบ แต่ต้องการจะขยับขึ้นไปอยู่อันดับ ห้า แบบนี้เนี่ยเขาจะทำยังไง
ค่ะ
อันนี้คือการ trade up ขอยกตัวอย่างในอดีตที่ผ่านมาเอาแบบชัดๆเลยเนี่ยครับยกตัวอย่างอย่างไงการ draft ปีสองพันสิบแปด
อ่าฮะ
ที่ผ่านมาเนี่ย Atlanta Hawks เนี่ยเขามีสิทธิ์ draft อันดับ สาม ในขณะที่
ค่ะ
Dallas Mavericks เนี่ยเขามีสิทธิ์ draft อันดับ ห้า ทาง Dallas Mavericks เนี่ยก็คิดว่าถ้าเกิดว่ารอไปจนถึงอันดับ ห้า เนี่ยทีมของพวกเขาเนี่ยอาจจะเสียลูกาดอนชิให้กับทีมอันดับ
อือฮึ
สี่ หรือทีมอื่นๆก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยตัดสินใจครับเจรจา trade up กับทีม Atlanta Hawks ครับที่อยู่อันดับ
อือฮึ
สาม คุยไปคุยมาเจรจาตกลงกันแล้วเนี่ยก็คือสลับสิทธิ์การ draft ของตัวเองอันดับห้าเนี่ยครับ
อืม
พ่วงไปกับสิทธิ์ draft รอบแรกของตัวเองในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยยกให้กับ
ค่ะ
Atlanta Hawks เพื่อจะขอสลับตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ให้ Atlanta Hawks เนี่ยเลือกลูกาดอนชิกในขณะที่พวกเขาเนี่ยก็เลือกเทรยังอย่างที่ทั้งสองทีมต้องการครับสาเหตุที่
เออ
Atlanta Hawks เนี่ยเขาตัดสินใจเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วครับว่าอันดับ สี่ อย่าง Memphis Grizzlies เนี่ยไม่ได้มองเทรยังเลย ดังนั้นเนี่ยยังไงสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้เทรยัง
ค่ะ
พอได้เทรยังอย่างที่ต้องการ และได้พ่วงสิทธิ์ draft รอบแรกปี สองพันสิบเก้า ของ Dallas Mavericks พ่วงเข้ามาอีกสิทธิ์หนึ่งเนี่ยแล้วทำไมจะไม่เอาล่ะครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเวลาอยู่บนเวทีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าวันที่ลูก้าเขาทำการ draft เนี่ย
ค่ะ
หมวกที่เขาใส่เนี่ยยังเป็นหมวกของ Atlanta Hawks ในขณะที่เทรยังเนี่ยก็เป็นหมวกของ Dallas Mavericks และสุดท้ายทั้งสองคนก็มาสลับหมวกกันเนี่ยนะครับแล้วก็ถ่ายรูปว่าสุดท้ายแล้วลูก้าก็คือ Dallas Mavericks เทรยังก็คือ Atlanta Hawks นี่คือคำว่า trade up ทีนี้หันมามองในปีปัจจุบันที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยทีมไหนที่น่าจะมีการ
ค่ะ
trade up ครับส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็น New York Knicks ครับที่เขามีสิทธิ์ draft อันดับ แปด ของตัวเองอยู่ในที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับตามข่าวเนี่ยทีมของพวกเขาต้องการ lamelo ball โหแบบอยากจะได้
อืม
lamelo ball ยอดคุณพ่ออย่างลาว่าบอลก็ต้องการให้ลูกมาอยู่กับ new york
ดันน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่า new york นี้ถือว่าเป็นทีมที่อยู่ในตลาดที่มูลค่าใหญ่มากเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกเขามาอยู่เนี่ยโอ้โหดังแน่นอนเลย นี่คือสิ่งที่ทางยอดคุณพ่อเนี่ยต้องการแล้วก็ไปไปมามากลายเป็นทาง
อืม
new york knicks ก็เอาด้วยเอาแบบนี้ด้วยต้องการเหมือนกัน ถ้าเกิดมันเป็นจริงนี่นะครับทีมของพวกเขาเนี่ยยังไงก็ต้องพยายาม
ค่ะ
trade up ครับเพราะว่าชื่อของ lamelo ball ในปีในการ draft ปีนี้ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับถือว่าค่อนข้างมีชื่อเลยน่าจะเป็น top สาม top ห้า ไม่เกินนี้ครับพูดง่ายคือยังไงก็มาไม่ถึงอันดับ แปด แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ทาง new york knicks จะสามารถทำได้นะครับนั่นก็คือสิทธิ์
เออ
draft อันดับ แปด ของตัวเองในปีนี้เนี่ยพ่วงไปกับสิทธิ์ draft รอบแรกของ Dallas Mavericks ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืม
ที่พวกเขาได้มาตอนที่เทรดปอซิงกิสกับทีมฮาร์ดเวย์จูเนียร์เนี่ยแหละครับพ่วง สอง อันนี้เข้าไปเนี่ยแล้วดูว่ามีทีมไหนที่สนใจไหมพวกเขาสามารถขยับตัวเองขึ้นมา
ค่ะ
trade up ตัวเองขึ้นมาเนี่ยหนึ่งใน ห้า ได้ไหมหนึ่งใน สาม ได้ไหมเนี่ยลองดูครับ ตรงนี้ก็ถือว่า New York Knicks เนี่ยมีโอกาส เราต้องมารอติดตามชมครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับ
มีการ trade up ก็แน่นอนค่ะ ต้องมีการ trade down นะคะ การ trade down เนี่ยก็ง่ายๆเลยค่ะ ตรงกันข้ามกับการ trade up ค่ะสำหรับทีมเนี่ยที่มีสิทธิ์ draft ค่ะ อันดับต้นๆ อันดับ หนึ่งถึงสาม หรืออันดับ หนึ่งถึงห้า นะคะเขาอาจจะมองว่าผู้เล่นใน draft class class นี้ค่ะ ไม่ค่อยตรงใจกับทีมเขาไม่ตรงกับการทำทีมของเขาในอนาคต หรืออีกกรณีหนึ่งนะคะ ผู้เล่นที่เขาต้องการเนี่ยค่ะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สิทธิ์ draft ในอันดับต้นๆเขาก็สามารถได้ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมาร่วมทีมอย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นค่ะเขาก็มีการเทรดสิทธิ์ draft ของเขาค่ะ เพื่อให้ได้สิทธิ์ draft เพิ่มขึ้นในอนาคต ยกตัวอย่างเช่น Golden State Warriors นะคะในการ draft ปีนี้ค่ะ เขาอาจจะคิดว่าการที่ได้เจมส์ไวส์แมนหรือแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงตัวกับทีมของเขาในระยะยาวก็เป็นได้ค่ะ เขาอาจจะขยับสิทธิ์การ draft ของเขาเนี่ยค่ะ ลงมาสักอันดับ ห้า ค่ะ อยู่ใน top สิบเนี่ยนะคะ แล้วก็ไปเอา โอ บี Toppin มาเพิ่มเกมโจมตีห่วงค่ะ หรือเก็บลูกยัดห่วงใต้แป้นอะไรแบบนั้นนะคะ หรือจะเป็นอย่างไอแซคโอโคโลค่ะ ที่จะมาเสริมเกมรับวงนอกคล้ายๆกับอังเดรกูดาล่าที่ขาดไป ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ พวกเขาอาจจะได้สิทธิ์ draft รอบแรกเนี่ยในปีอื่นมาเพิ่มค่ะ แล้วก็ได้ผู้เล่นดีๆเนี่ยมาร่วมทีมเป็นได้เลยนะคะ เหล่านี้ค่ะคือสิ่งที่น่าจะจับตามองนะคะ ในการ draft ที่จะถึงนี้ค่ะ ในเช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนตามเวลาของบ้านเรา เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะใน draft ครั้งนี้ค่ะ ใครจะเป็น draft อันดับหนึ่งคอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยนะคะ ท้ายสุดนี้ค่ะ กดไลค์
กด sub
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคน นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ